สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้นำเสนอธรรมะของพระโพธิสัตว์ แห่งวัดสะแก อำเภออุทัย จังหวัดอยุธยา หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ มีอยู่วันหนึ่ง ลูกศิษย์เจ้าปัญหา ได้รอจังหวะช่วงเย็น ที่คนกลับบ้านไปหมดแล้ว เข้าไปกราบเรียนข้อข้องใจกับหลวงปู่ว่า หลวงปู่ครับ บางทีหลวงปู่ก็บอกว่าให้เอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ บางทีก็บอกว่าให้เอาตนเป็นที่พึ่งแก่ตน ตกลงแล้วเราควรเอาอะไรเป็นสรณะที่พึ่งที่แท้จริงครับ ทันทีที่ศิษย์ขี้สงสัยพูดจบ หลวงปู่ก็ตอบพลางยิ้มไปว่า เออ เบื้องต้นแกก็ต้องเอาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นสรณะก่อน เมื่อปฏิบัติไป อีกหน่อยแกก็จะได้ตน เป็นที่พึ่งแห่งตนละวะ เย็นนั้นศิษย์ขี้สงสัยกลับไปบ้าน ด้วยความปลอดโปร่งหมดข้อสงสัยในเรื่องสรณะที่พึ่ง ยิ่งเมื่อศึกษาที่มีประสบการณ์แล้ว ก็ยิ่งตระหนักขึ้นว่า มนุษย์เกิดมาเป็นสัตว์ประเสริฐก็หาไม่ มนุษย์ที่ฝึกตนแล้วเท่านั้นจึงจะเป็นสัตว์ที่ประเสริฐ มนุษย์ที่ยังไม่ฝึกตนไม่อาจเป็นที่พึ่งแห่งตนและคนอื่นได้ แต่มนุษย์ฝึกตนดีแล้วจึงสามารถเป็นที่พึ่งตนและคนอื่นได้ ขอขอบคุณหนังสือคิดถึงหลวงปู่ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆต่อไปครับ